ถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งในคนที่ชอบกลับบ้านดึกๆ แล้วก็เดินกลับบ้านคนเดียวเนี่ย เรื่องราววันนี้ก็อาจจะติดไปในหัวของเพื่อนๆทุกครั้งที่เดินกลับบ้านเลยก็ได้ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ก็จะมากับตำนานเมืองของเกาหลี ที่จะมีทั้งเรื่องจริงเรื่องแต่ง แล้วก็เรื่องที่น่าจะมีเค้าโครงจากความจริงนะฮะ เอาเป็นว่าฟังจบกันแล้วเนี่ยถ้าชอบแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราก็ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่า เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เติบโตมาในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ จะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอได้อาศัยอยู่กับสามี แล้วก็ลูกสาวในย่านชุมชนที่ค่อนข้างมีคนเยอะในกรุงโซล ซึ่งพวกคนที่อยู่อาศัยย่านนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่เป็นตึกอพาร์ตเมนต์สูงๆครับ ถ้าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็น่าจะพอเห็นภาพอะเนอะ โดยตัวเธอก็จะมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะครับ ส่วนสามีเนี่ยก็จะออกไปทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในเวลากลางวัน ในวันที่เกิดเหตุเธอได้เล่าว่าวันนั้นนะครับ เธอได้ออกไปทำธุระกับลูกสาวนอกบ้าน แล้วก็เพิ่งกลับมาคอนโดเพื่อที่จะขึ้นไปเตรียมกับข้าวเนี่ยแหละ ซึ่งเธอก็ขึ้นลิฟต์เหมือนปกติทุกวันนะครับ แต่ทว่าเรื่องที่น่าแปลกวันนี้เนี่ยก็คือ มันมีผู้ชายอยู่หนึ่งคนครับได้อยู่ในลิฟต์นั้นด้วย พอลิฟต์มาถึงชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ออกมาครับ คือปกติคนที่มาถึงชั้นหนึ่งแล้วมันก็จะต้องออกมาจากลิฟต์ใช่ไหมถ้าไม่ใช่พวกซุ่มซ่ามแบบแอร์ที่บางทีแบบลืมกดปุ่มลิฟต์แล้วก็ต้องตีมึนแก้อายลงไปกับชาวบ้านด้วยนะ ในตอนนั้นนะครับคุณแม่บ้านที่เล่าเรื่องเนี่ย เขาก็คิดว่ามันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละไอ้ชายคนนี้ก็คงจะซุ่มซ่ามลืมกดชั้นแล้วก็ไม่ได้ออกมาจากลิฟต์ก็เลยจะติดลิฟต์ขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งคุณแม่บ้านนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กระเตงลูกเข้าไปในลิฟต์นั่นแหละ ผู้ชายดังกล่าวนะครับเป็นคนที่แต่งกายด้วยเสื้อคลุมฝนสีเหลือง ซึ่งก็ใส่หมวกแก๊ปซ้อนอยู่ข้างในนะก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะใส่ไว้ทำเพื่อ แต่พอยืนไปเรื่อยๆนะครับคุณแม่พอจะเริ่ม get แล้วว่าเขาใส่หมวกมาเพื่ออะไร คือตลอดเวลานะครับเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เอาแต่ก้มหน้าก้มตา และไอ้หมวกแก๊ปที่เขาซ้อนไว้ในเสื้อฝนเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้ทั้งสองแม่ลูกนี้เนี่ยไม่สามารถมองเห็นหน้าของชายคนนั้นได้ครับ แล้วในมือของชายผู้นี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขากำลังกำอะไรบางอย่างอยู่ด้วย ที่เขาได้ใช้หนังสือพิมพ์นะครับห่อมาแบบลวกๆ ส่วนเรื่องที่แปลกที่สุดที่คุณแม่บ้านคนนี้เจอนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าชายคนนี้ลงมาผิดชั้นและอยากจะกลับขึ้นไปจริงๆเนี่ยทำไมเขาไม่กดปุ่มชั้นที่เขาอยากจะไปล่ะ เอ๊หรือว่าเขาจะไปชั้นเดียวกับพวกเรานะ คุณแม่ก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจครับ เพราะว่าความเป็นมารยาทแบบคนเอเชียนะ เธอก็เลยไม่ได้ถามเข้าไปว่าจะไปชั้นไหนเหรอคะ ถ้าเป็นคนอิตาเลียนนี่โดนชวนคุยจ้อไปแล้ว นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้บรรยากาศของในลิฟต์เนี่ยมันมาคุอยู่สักพักหนึ่ง ในใจของคุณแม่บ้านตอนนั้นนะครับเขาก็เริ่มสยองแล้ว ก็กำมือลูกสาวของเขาเอาไว้แน่นเลยครับ แล้วก็ดึงตัวลูกสาวเนี่ยมาไว้ชิดๆตัว แต่อาเจ้แม่บ้านคนนี้นะครับแกก็ฉลาดนะแกก็นึกได้ช่วงหนึ่งก็ทำทีควักมือถือขึ้นมาพร้อมกับกดปุ่มแกล้งโทรไปหาสามีเธอประมาณว่าที่รักคะฉันกลับมาบ้านแล้วนะเตรียมเปิดประตูให้ด้วยล่ะทั้งที่ที่จริงแล้วนะครับสามีของเขาเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ที่ทำงานคือเธอตั้งใจจะหลอกคนในลิฟต์นั่นแหละ และพอประตูลิฟต์เปิดนะครับเธอก็จ้ำอาออกมาจากลิฟต์โดยด่วนเลยไม่เอาแล้วบรรยากาศสยองแบบนี้แต่ทว่าชายคนนี้นะครับเขาก็เดินตามเธอออกมาจากลิฟต์ด้วยและที่สำคัญคือชายคนนี้เนี่ยก็เหมือนจะเดินตามมาที่ห้องของสองแม่ลูกด้วยคุณแม่บ้านนะครับก็รีบลากลูกมายังที่หน้าประตูบ้านเลยก่อนที่จะเคาะประตูเป็นเสียงดังพร้อมกับพูดว่า여보 내가 왔어แปลว่าสามีเมียกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะพอตะโกนแบบนี้เนี่ยไอ้ชายชุดเหลืองที่ตามมาก็ชะงักแป๊บหนึ่งฮึกเสร็จแล้วมันก็ถอยแล้วก็เดินกลับไปที่ลิฟต์ครับสองแม่ลูกคู่นี้ก็โล่งอกละแต่ทว่าทันทีที่เธอจะเปิดประตูนี่สิครับมันก็ได้ไปกระตุกต่อมเอ๊ะของชายเสื้อเหลืองคนนี้เข้าคือประตูบ้านตามอพาร์ตเมนต์ของเกาหลีใต้ส่วนใหญ่นะครับมันจะใช้วิธีการปลดล็อกโดยการกดเลขรหัสครับหรือบางที่เนี่ยก็ใส่ลายนิ้วมือเข้าไปซึ่งพอกดปุ่มอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มันก็จะมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บดังขึ้นมาไอ้ชายคนนี้นะครับก็เลยรู้ว่าเมื่อกี้ที่มันตะโกนเนี่ยมันหลอกเรานี่หว่ามันก็หันควับเลยครับกระโดดพุ่งออกมาจากลิฟต์แล้วก็รีบจ้ำอ้าวมาอย่างเร็วที่สองแม่ลูกนั้น แม่บ้านด้วยความตกใจสุดขีดนะครับเขาก็เลยบอกกับชายคนนั้นไปว่าสติ๊กเกอร์ลาย FNDiary เนี่ยเขามีลายใหม่แล้วนะอย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยล่ะ <laughs> หลายๆคนตอนนี้สาปแช่งแอดเรียบร้อยแล้ว โอเคก่อนที่จะไปเอาใจช่วยแม่บ้านคนนั้นต่อแอดขอมาคั่นด้วยเรื่องราวโบราณที่จะทำให้เสียวสันหลังไปอีกมุมหนึ่งดีกว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามักจะใส่ใจดูแลเรื่องผิวพรรณแล้วก็หน้าตาเป็นพิเศษเลยคือมันมีเพื่อนเกาหลีแอดคนหนึ่งนะครับที่ถึงกับยอมเลื่อนตั๋วเครื่องบินออกไปเลยนะเพราะว่าเครื่องสำอางที่คุณเธอสั่งเอาไว้เนี่ยไม่มาส่งตามวันที่กำหนดฮะแม่ถึงกับยอมเสียตังค์เลื่อนตั๋วเลยทีเดียวแต่ก็คาดว่าคนเกาหลีใต้ทุกคนก็คงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะครับและด้วยสาเหตุความรักสวยรักงามแบบนี้นี่เองมันก็เลยมีเรื่องสยองพองรูขุมขนที่อาม่าอากงชาวเกาหลีเนี่ยเขาชอบมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันเพื่อเป็นเหมือนเรื่องสยองเตือนใจนะฮะ คือเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อโบราณกาลนานมาแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีหญิงสาวเจ้าเสน่ห์อยู่ครับซึ่งเธอก็เป็นคนสวยนั่นแหละแต่ทว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจกับความสวยงามของเธอเท่าไหร่ เธอก็จึงพยายามหาทุกวิถีทางครับในการที่จะคงความอ่อนเยาว์เอาไว้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเธอก็ได้ไปได้ยินสูตรลับมาจากคุณหมอโบราณท่านหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นสูตรลับของแม่นางในวังเลยนะคือให้ไปเอายางไม้ชนิดหนึ่งจากป่าเขามาต้มพร้อมกับใส่งาดำเข้าไปในการแช่แล้วก็ขัดถูผิวซะหลังจากที่เธอขัดมาเนี่ยผิวของเธอก็จะแบบสะอาดกิ๊กเนียนฉ่ำเลยทีเดียว เมื่อแม่นางได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้าสิครับก็ไปฟาร์ม item ต่างๆขึ้นมาปรุงในอ่างอาบน้ำนั่นแหละเสร็จแล้วก็กระโจนลงไปอาบในอ่างตู้มแบบไม่รีรอหลังจากนั้นก็ได้ใช้มือนะครับโกยงาที่มันลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องในอ่างเนี่ยเข้ามาขัดตัวขัดแล้วขัดเล่าคงหวังว่าไอสารบำรุงจากงาเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าผิวเธออะไรแบบนั้นละมั้งครับ ก็ขัดไปขัดมาอยู่นานมากครับจนกระทั่งคนในบ้านเนี่ยสงสัยแบบมันจะไปลงอ่างอะไรกันนานขนาดนี้อยู่นะครับพ่อแม่ของเธอก็ได้ยินเสียงกรี๊ดจากหญิงสาวผู้นี้เข้ามาก็เลยได้รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำนี่แหละครับเพื่อที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเปิดประตูเข้าไปนะครับก็พบว่าไอ้งาดำต่างๆเนี่ยมันชอนไชไปยังรูขุมขนของเธอแล้วก็ไปฝังอยู่ใต้ผิวหนังซึ่งมันก็ทำให้เป็นภาพที่แบบดูตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดมากคือถ้าใครเป็นโรคกลัวจุดตอนนี้นี่มันเป็นอะไรที่สยองที่สุดแล้วหลังจากที่ออกมานะครับหญิงสาวเนี่ยก็ได้ทำการเก็บตัวอยู่กับบ้านครับซึ่งตลอดเวลาเนี่ยเธอก็ได้พยายามเอาไอ้เม็ดงาพวกนี้เนี่ยออกมาข้างนอกแต่มันก็ไม่ได้ออกง่ายๆเหมือนบีบหัวสิวไงฮะเธอก็เลยได้พยายามใช้ไม้แหลมๆเนี่ยเจาะเข้าไปตามเนื้อของเธอแล้วก็เขี่ยเอาเม็ดงาแต่ละเม็ดออกซึ่งมันก็ทำให้ร่างกายของเธอนะครับเกิดเป็นแผลเป็นอย่างมากมายเป็นตุ่มๆๆๆเลยจนในที่สุดนะครับหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ได้ทนกับความน่าเกลียดของตัวเองไม่ไหวแล้วก็ได้ทำการฆ่าตัวตาย เรื่องเล่าต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของผีสาวพรหมจรรย์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นตำนานที่เล่ากันบ่อยมากตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่ชาวเกาหลีไปกระทั่งเพื่อนวัยหนุ่มสาวของแอร์ที่เขามาเรียนด้วยกันเนี่ยยังรู้จักเรื่องนี้เลยครับมันคงจะอารมณ์ประมาณแม่นาคหรือผีกระสือบ้านเรานั่นแหละซึ่งสาเหตุของผีตัวนี้นะครับก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่ามันก็มีทฤษฎีที่เพื่อนของแอดคนหนึ่งเขาได้เล่ามานะครับซึ่งก็น่าสนใจมากแต่เอาเป็นว่าเราก็ไปฟังลักษณะของผีพรหมจรรย์ที่ว่ากันก่อนเลยดีกว่า นอกจากจะไม่มีใครรู้นะครับว่าที่มาที่ไปของผีตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงสถานที่ที่มันปรากฏตัวนะครับมันก็ยังมีแบบไม่แน่นอนอีกด้วยคือวาร์ปไปวาร์ปมานะครับบางคนก็บอกว่ามันมักจะโผล่ตามห้องเรียนบางคนก็บอกว่ามันจะโผล่ตามสุสานห้องน้ำห้องดับจิตป่าช้าคือเอาง่ายๆสถานที่คลาสสิกที่มีผีอยู่ไอ้ผีตัวนี้มันไปโผล่หมดส่วนลักษณะของมันเวลามาปรากฏตัวนะครับก็จะมาในลักษณะของรูปผีที่ใส่เสื้อขาวๆมีร่างผอมยาวผมคลุมปกปิดใบหน้าแล้วว่ากันว่าเราจะสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของผีตนนี้ได้ตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวมาเลยนะครับก็คือในตอนนั้นเนี่ยบรรยากาศรอบๆตัวเรานะครับมันก็จะหนาวเหน็บเข้ากระดูกแล้วก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวแต่ไม่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแอดว่ามันน่าจะเกิดจากความจิตหลอนของแต่ละคนใช่มากกว่าไม่น่าละถึงได้เห็นมาทุกที่ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของคนที่ได้ไปเจอผีสาวพรหมจรรย์มานะครับคือเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มันมีค่าเช่าซึ่งราคาถูกมากชายคนนี้นะครับก็แบบคว้าได้ก็คว้าก่อนเลยราคาถูกแบบนี้คือเขาคงไม่ใช่คนที่แบบสนใจเรื่องผีสางนางไม้อะไรแบบนี้ด้วยมั้งครับ แล้วอยู่ๆคืนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงคนมาเคาะประตูฮะผู้บ่าวนะครับก็เลยตะโกนไปถามว่าใครอะ แล้วเสียงนะครับแทนที่จะตอบว่าเป็นใครกลับบอกว่าให้ชายคนนี้เนี่ยหลับตาแล้วก็ให้นับ1ถึง100ถ้าเขาลืมตาก่อนที่เขาจะนับขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องตายเมื่อชายคนนี้ได้ยินนะครับก็มีเหรอฮะที่จะเชื่อก็ออกไปดูหน้าประตูสิว่ามีไอ้เกลียนที่ไหนเนี่ยมาแกล้งพอเปิดประตูห้องไปเท่านั้นแหละครับก็พบว่ามันว่างเปล่า เขาก็เลยแบบลองเล่นพิเรนดู ก็หลับตาครับ แล้วก็เริ่มนับ1ถึง100 แต่ทว่าเขานับไปได้แค่ครึ่งเดียวเอง แล้วก็คิดว่านี่ข้ากำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย จะบ้าจี้ตามความมโนของตัวเองไปทำไม ฮีก็เลยลืมตาขึ้นมาครับ ทันใดนั่นเองแหละครับ ผีเสื้อขาวที่แอดได้เล่ามาเนี่ย มันก็มาโผล่ช้างอยู่ตรงหน้าเขาเลย โดยมีผมผ้าที่แบบปิดหน้าอย่างเกรอะกังนะครับ มาจ่อหน้าชายคนนั้นพร้อมกับบอกว่าช่วยแคะรังแคฉันทีสิไม่ใช่ละ หลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีใครพบชายคนนี้อีกเลย อพาร์ตเมนต์ดังกล่าวนะครับก็ได้ถูกส่งให้คนอื่นเช่าต่อ แต่ว่าถ้าไม่มีใครได้เห็นชายคนนั้นแล้วเนี่ย ใครกันที่สาระแนเอา moment ตอนที่เขาเห็นผีมาเล่าก็น่าคิดนะครับ สาเหตุนะครับว่าทำไมผีพรหมจรรย์เนี่ยถึงเป็นเรื่องที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ยเขาเล่ากันเยอะนะครับ ก็อาจจะมาจากที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเขาจะมีลูกกันยากครับ พอมีลูกมาเสร็จเนี่ยก็ดันตายง่ายๆซะงั้น ดังนั้นก็จึงเกิดกุศโลบายครับที่อยากให้ผู้สาวทั้งหลายแหล่เนี่ยได้ใช้สิ่งที่พระเจ้าได้ประทานมาให้เธอนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ก็คืออย่าทำให้มันแห้งจนกระทั่งต้องไปขึ้นคานทองนั่นแหละครับ ก็เลยได้แต่งเรื่องเป็นกุศโลบายฮะให้สาวๆทั้งหลายแหล่เนี่ยรีบไปหาผู้ซะ ถ้าไม่งั้นตายไปอาจจะได้กลายเป็นผีพรหมจรรย์ก็ได้ ก็แม่ช่างขัดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเสียเหลือเกินนะ สมัยนี้คงต้องแต่งเรื่องผีที่ทำให้คนรักตัวสงวนตัวมากขึ้นแล้วมั้ง ทีนี้เราก็มาต่อกันกับเรื่องคุณแม่บ้านที่แอดทิ้งเอาไว้ตอนต้นดีกว่า มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น หลายๆ คนนี่คงจะด่าแอดไปแล้วว่าชอบตัดจบแบบละครไทยเสียเหลือเกิน แต่วันนี้ไม่ตัดจบนะครับ คือหลังจากที่บุรุษเสื้อเหลืองนะครับรู้ว่าไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ย มันก็รีบวิ่งจ้ำออกมาจากในลิฟต์เลยครับ พุ่งตรงมายังสองแม่ลูกคนนั้น คุณแม่บ้านนะครับ เมื่อเห็นดังนี้เนี่ยก็รีบเปิดประตูครับ พร้อมกับกระชากแขนลูกสาวแบบไม่สนใจชีวิตแล้วก็โยนเธอเข้ามาในบ้านครับ ก่อนที่คุณแม่บ้านเนี่ยจะรีบกระโดดตามเข้ามาแล้วก็หันควับไปปิดประตูลงกลอนทันที ซึ่งดีนะฮะที่มันเป็นล็อกอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นระยะที่เฉียดฉิวมากที่ชายคนนั้นเนี่ยจะสามารถคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ พอปิดล็อกเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ใช้รูตาแมวฮะที่มันอยู่ตรงประตูนั่นแหละ จ้องมองชายคนนั้น แล้วเขาก็ได้เห็นว่าชายคนนั้นเนี่ยก็ได้หันหลังแล้วก็เดินกลับไปยังลิฟต์ฮะ หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยคุณแม่บ้านนะครับก็โทรไปแจ้งสามี สามีก็บอกให้ไปแจ้งตำรวจซิมาโทรบอกเขาทำไม ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับ พวกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นเนี่ยต้องการอะไรจากพวกเขา จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นข่าวหนึ่งขึ้นในทีวี ซึ่งมันก็เป็นข่าวดังของเกาหลีใต้ในช่วงนั้นเลยนะครับ คือตำรวจเนี่ยได้จับตัวชายที่มีชื่อว่า yoo young chul ได้ ชายผู้นี้นะครับเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องวัยกลางคน ที่ได้ก่อคดีฆ่าคนเกาหลีใต้ไปมากกว่า 20 ศพครับเหยื่อส่วนใหญ่ของชายผู้นี้เนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวที่เป็นโสเภณีครับ แล้วก็คนแก่ๆที่พอจะมีกระตัง พอเห็นปุ๊บนะครับแม่บ้านคนนี้ก็ถึงกับอึ้งเลยครับ เพราะว่าเสื้อฝนที่ชายคนนั้นได้ใส่อยู่ตอนที่ถูกจับกุมเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับที่เธอเห็นกับไอ้คนที่ไล่จับเธอตอนนั้นเลย เธอก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเธอปิดประตูไม่ทัน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอแล้วก็ลูกสาว เพราะว่าหนึ่งในเรื่องน่าสะอิดสะเอียนจากคำสารภาพของชายผู้นี้นะครับ เขาก็ได้เล่าว่าบางครั้งหลังจากที่เขาได้ประกอบกิจดูด HP จากเหยื่อไปหมดแล้วเนี่ย เขาก็ยังได้นำเอาร่างกายของเหยื่อนะครับมากินเป็นอาหารแล้วก็แกล้มด้วยกิมจิอีกต่างหาก ซึ่งก็ไม่รู้นะฮะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะมันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากคำสารภาพของชายผู้นี้นะครับ ปัจจุบันชายคนนี้นะครับเขาก็ได้โทษประหารไปตามงาน แต่ว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เพราะว่าศาลเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกคำสั่งในการให้เอาตัวเขาไปเจียน ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ คือขนาดเมืองที่เจริญฟู่ฟ้าอย่างกรุงโซลเนี่ยก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วบ้านเราล่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรือว่าต้องเดินออกไปทำอะไรข้างนอกบ้านตอนกลางคืนเนี่ยก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน อย่าควรมือถือเพลินกลับบ้านเนี่ยค่อยเล่นก็ได้สำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย